ครับหายใจให้เบายาวลึกเข้าไป แล้วก็ฟังเสียงให้ดีนะครับเผื่อว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นในบ้านท่านเช่น ฝนฟ้าจะ ตกพรึมพรำมาไหม ภายใน24ชั่วโมง ของวันนี้ครับ นับตั้งแต่บ่าย 3 โมงนี่ก็แล้วกัน ลองดู ถ้าเผื่อมันตกได้ก็ดีเนาะไม่ตกก็แล้วไป แต่ที่แน่ๆ ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่22มกราคม 2565ลุงก็จะปฏิบัติภารกิจเป็นภารกิจก็แล้วกันนะ หาวิธีทำให้ฝนตกจนกระทั่งถึง วันที่15พฤษภาคม 2565นะพีเรียดยาวเหยียดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่นี่ ออกพื้นที่มาเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกก็ที่ วัด เขาวงพระจันทร์ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ส่วนมาที่นี่ นะวัดพระธาตุชัยภูมิ อำเภอแก้งคอหรือไงเนี่ยครับ แล้วก็จังหวัดชัยภูมิเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่ ถ้าดูตามนี้ก็ไม่เห็นจะมีเงานะเนี่ย เงาแดด ไม่มีเงาแล้วเนี่ย สังเกตเอาครับ อย่าเชื่อลุงนะ ฟังลุงแล้วก็สองหารหารสองเอาสองหารเสมอนะครับ ตั้งเป็น สมมติฐาน เพราะว่ามันเรื่องราวของอนาคตเนาะนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราถือว่า วินาทีนาทีชั่วโมง ถัดไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอนาคต ปัจจุบันคือวินาทีนี้นะครับว่า สมมุติว่ากันแล้วกัน ลุงออกไปรู้กลไก ของธรรมชาติของการก่อตัวกัน ของ ที่ทางด้านวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เขาบอกว่า ไฮโดรเจน กับออกซิเจน รวมตัวกันแล้วจะเป็นน้ำ นะ ลุงก็บอกว่า ไอ้น้ำที่มันจะเกิด หยดแรก โมเลกุลแรก จะเรียกว่า ไฮโดรเจนออกซิเจน หรืออะไรก็สุดแท้แต่จะว่ากัน แต่ฝั่งลุง ลุงจะสรุปว่า เป็นเรื่องของการรวมธาตุระหว่าง ภาษาพุทธศาสตร์เรียกว่า รูปกับนาม นามมันมารวมกัน รูปกับนาม โอเคนะ ถ้ารวมกันก็เกิดเป็นหยดน้ำจุดที่มันจะรวมกันก็คือจุดที่เรียกกันว่าโลกีต่อ โลกุต นะครับ วิทยาศาสตร์คงไม่สามารถที่จะไปตรวจวัด ว่าสูงจากระดับน้ำทะเลไปเท่าใด กี่ฟุตกี่เมตร ที่บอกว่าสุดอากาศอากาศสุดมันตรงไหน วิทยาศาสตร์ไม่มีทางที่จะไปล่วงรู้ได้แน่นอนตรงนั้น แต่มันมีศาสตร์แขนงหนึ่ง ที่สามารถจะล่วงรู้ได้ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มสาธุ น่าจะรู้ดีนะครับ กลุ่มสาธุน่าจะรู้ดี ก็คือ จุดที่เรียกว่าโลกีต่อ โลกุตนะครับ โลกียวิสัยก็คือโลกธรรมดาธรรมดาเนี่ยฮะ กับโลกุต มันจะมีการเชื่อมโยงกันนะครับจุดนั้นแหละ เป็นจุดที่ น้ำโมเลกุลแรก หรือ อะตอมแรกก็ได้ หรือรูปกับนามมาบรรจบกัน